สาวสวยระดับโลกค่ะ อย่างน้องลิซ่า BLACKPINK ค่ะทุกคนค่ะ ที่เพิ่งจะประกาศเปิดค่ายใหม่อย่างเป็นทางการในนาม Loud เออ นะคะ ล่าสุดน้องลิซ่าค่ะ เริ่มเดินเกมของการโกอินเตอร์อีกหนึ่งรูปแบบ นั่นก็คือการเดบิวต์เป็นนักแสดงค่ะ ซึ่งน้องลิซ่านะคะจะร่วมแสดงในซีรีส์ค่ะ The White Lotus นะคะซีซั่น สาม Original Series จาก เอช บี โอ นั่นเองค่ะ ร่วมกับทีมนักแสดงที่ได้ประกาศชื่อไปก่อนหน้านี้ แล้วรายชื่อของแต่ละคนค่ะทุกคนค่ะ ตัวมัมนะคะ ตัวบิดาแห่งวงการจริงๆ แม่ทั้งไทยและเทศเลยนะคะ ซึ่งน้องลิซ่าค่ะได้ใช้เครดิตชื่อนักแสดงเป็นลลิสามโนบาลนั่นเอง อย่างที่บอกกันไป งานนี้เนี่ยเป็นงานแสดงนะคะ ครั้งแรกของน้องด้วยนะคะ เลยส่งผลให้แฮชแท็กค่ะ LISAxTheWhiteLotus นะคะ มาแรงเป็นอันดับที่หนึ่งของ เท็น เอ็กซ์ ในขณะนี้
โอ
ปัง้มากแล้วปังจริงๆนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีนักแสดงชาวไทยเนี่ยที่ร่วมแสดงด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นครูเล็กค่ะ ภัทราวดีนะคะ คุณดอมเหตกูล แล้วก็คุณเทมเมธีด้วย นี่เลย โอ้โห เท่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ จะเริ่มถ่ายทำนะจ๊ะ บริเวณเกาะสมุย ภูเก็ตนะคะ แล้วก็กรุงเทพในเดือนกุมภาพันธ์นี้ โดยได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วย ปังมาก
น่าดูเลยนะแค่แบบว่า น้ำจิ้มที่ปล่อยออกมานะ
เออ มีน้ำจิ้มแล้วนะคะทุกคนค่ะ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟอ่ะสำหรับเรื่องนี้ค่ะเป็นซีรีส์ตลกร้ายนะคะ ทุกคนค่ะเนื้อเรื่องหลักๆเนี่ยคือการเล่าเรื่องของกลุ่มคนรวยที่มีbackground ที่แตกต่างกันมาเจอกันในรีสอร์ทหรูที่ชื่อว่า The White Lotus นั่นเอง แล้วก็เกิดความสัมพันธ์ที่เปิดช่องให้เห็นถึงด้านมืดของมนุษย์ โอ้โห dark dark แบบนี้เลยนะแม่
แต่ว่ามาถ่ายที่เมืองไทยด้วยนะบอกว่าน่าดูอ่ะอยากดูแล้วว่า
อื ม เออ <laughs> อยากดูแล้ว จริงๆ น่าดูจริงๆ นะคะทุกคนค่ะ เราได้เห็น performance ของน้องในเรื่องของการเต้นการร้องใดๆกันไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่เชื่อว่าแฟนๆ ก็อยากเห็นนั่นก็คือการแสดงนั่นเอง แล้วก็เชื่อว่าน้องเนี่ยจะต้องทำออกมาได้อย่างดีแน่ๆ ไม่แพ้สิ่งใดเออ
เออรอติดตามนะ
ดาราสาวแล้วนะทุกคน เออ เวลาเขามีคำนำหน้าเขาจะต้องเป็นอะไรอ่ะ นักร้อง นักแสดงหญิง
เออ เออ
ซี อี โอ สุดปัง มีอะไรได้อีก
มี
<laughs> อะไรนะ อะไรนะ
อ่า
ประธานบริษัทคือเรียกได้หมดทุกอย่างเลยอ่ะทุกคนค่ะ แต่โดยรวมแล้วคือเก่งจริงๆ อันนี้ต้องยอมรับเลยนะคะ แล้วก็แฟนๆ ก็คือตื่นเต้นแล้วก็รอคอยกันมากๆเลย เราก็เช่นเดียวกันค่ะ
Okay.